ท่านทั้งหลายทราบไหมครับว่า ชาวไทยชาวพุทธโดยเฉพาะในที่นี้นะเป็นผู้ที่มีบุญมากๆเลยนะครับ ท่านเชื่อไหมครับท่านมีเป็นผู้ที่มีบุญมากๆเลยครับ ที่ท่านได้เกิดมาในปฏิรูปประเทศคือประเทศที่มีพุทธศาสนาเนี่ยครับ และมาเกิดในช่วงที่เรียกว่าเป็นช่วงวิเศษที่สุด ถามว่าช่วงวิเศษวิเศษยังไงครับ คือสมัยก่อนนี้นะครับผู้ที่จะได้ฟัง พระธรรมของพระผู้มีพระภาคนะครับ ก็ฟังไม่มากเท่าเรานะครับมีผู้ที่ฟังมากที่สุดคือพระอานนท์ ที่ได้ฟังพระเจ้ามากที่สุดครบ ส่วนพระภิกษุอื่นๆได้ฟังเป็นบางส่วนครับแม้จะบรรลุนะครับฟังแล้วบรรลุก็ ฟังมัน เพียงบางสูตรบางอะไรที่เหมาะสมกับอัธยาศัยและบรรลุนะครับ แต่สมัยนี้เราได้ฟังมากเลยนะครับ เพราะว่า พระไตรปิฎกนั้นน่ะเป็นภาษาบาลี เป็นภาษามคธ แล้วเราเป็นคนไทย และเป็น ผู้ที่ไม่ได้อยู่ใน ฐานะเป็นนักบวช โอกาสที่จะอ่านพระไตรปิฎก ไม่มีเลยครับ สองพันห้าร้อย กว่าปี ไม่มีชาวบ้านธรรมดาทั่วๆไปนะได้อ่านพระไตรปิฎก มีช่วงประมาณ ห้าหกสิบ ปีนี้เท่านั้นนะครับ ที่ชาวบ้านอย่างเราเนี่ยนะครับ อ่านพระไตรปิฎกได้ เพราะพระไตรปิฎกแปลจากภาษามคธ เป็นภาษาไทยเมื่อ สองพันห้าร้อย นี่เองครับ เพราะถ้าใครไม่ได้อ่านนี่ เสียดายมากนะครับ สองพันห้าร้อย กว่าปีเพิ่งมีโอกาสในระยะนี้ช่วงนี้เท่านั้น นะฮะเพราะเราเกิดมาเป็นชาวพุทธเนี่ยถ้าเรา ได้อ่าน คำสอนของพระผู้มีพระภาคโดยตรงเนี่ยหายากมากนะว่าเป็นผู้ที่มีบุญมาก เฉพาะผู้อ่านนะครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยอ่านก็ลงไปอ่านดูนะครับ เป็นภาษาไทย ซึ่งเรากลัวนักกลัวหนาว่าโอ้โหเราจะอ่านรู้เรื่องเหรอเนี่ยนะครับ ในพระไตรปิฎกมีเรื่องราวที่อ่านแล้วเข้าใจง่ายมีไม่น้อยทีเดียว นะครับ เช่นประวัติของพระอสีติสาวกนี่ครับเป็นประวัติของผู้ที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ตั้งแปดสิบองค์ ซึ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดพิสดารที่เรานึกไม่ถึงว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยมีประวัติมายังไงกว่าจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ ทางพระอริยบุคคล ที่เป็น เพศชายเพศหญิงนี่ครับ เป็นเรื่องที่น่าอ่านมากเลยครับ ว่าท่านกว่าจะบรรลุเนี่ยท่าน ท่านเข้าใจธรรมะยังไงท่านมีชีวิตยากลำบากสุขสบาย ยังไงพิสดารน่าอ่านมากเลยครับ นั่นคือหนังสือพระไตรปิฎก ตั้งหลายเล่มครับเป็นเรื่องของเถรีคาถา หรือเถระคาถา ท่านลองอ่านเลยครับเป็นบุญมากเลยครับ เพราะช่วงเวลาเพียงช่วงนี้เนี่ย มีไม่มากนะครับ เพราะศาสนากำลังเสื่อมอยู่ อีกหน่อยก็จะไม่มีใครสนใจแล้ว นะผมจึงถือว่า เรานี่เป็นผู้ที่มีบุญนะครับ ที่เราได้อ่านพระไตรปิฎกเป็นภาษาไทยซึ่งสมัยก่อนเมื่อเร็วๆนี้เป็นภาษาเขมรอักษรเขมรครับ พระไตรปิฎกอักษรเขมรนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะศึกษาพระไตรปิฎกในสมัยก่อนนี้ต้องเป็น พระภิกษุที่อยู่ ใน ที่มีพรรษาสูงๆได้เรียน เป็นปริญญาธรรมนะครับ จึงได้อ่าน นอกนั้นชาวบ้านเรานะครับ ไม่เคยแม้แต่เห็นนะครับเพราะในช่วงนี้ ท่านรีบไปหาอ่านซะอย่างน้อยครับ ไปกราบไหว้ที่ตู้ก็ยังดีครับ นะครับนี่นี่ผมถือว่าเราเป็นผู้ที่มีบุญ มีบุญตอนที่ศาสนาพุทธเรานี่นะครับ เป็นช่วงที่ ชื่อเสียงกำลัง โด่งดังกระจัดกระจายไปทั่วโลกนะครับ ทำไมสหประชาชาติจึง ยอมรับวันวิสาขาบูชา เป็นวันสำคัญของโลกอะครับ ท่านคิดดูสิครับว่า ศาสนาเราวิเศษแค่ไหน และ เราไม่ได้ยกย่องตัวเองนะครับ สหประชาชาติเป็นผู้ที่ยอมรับ และ ผู้นำศาสนานิกายศาสนาต่างๆ เป็นผู้ยอมรับเอง ที่เขาประชุมกันว่า เราศาสนาต่างๆเหล่านี้เราลองมาคัดเลือกดูที่ว่า ศาสนาไหนที่เรียกว่า ดีที่สุด ท่านเชื่อไหมครับว่า แม้ผู้นำศาสนาอื่นๆ ก็ยกย่องเราว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ดีที่สุด เป็นศาสนาที่ไม่เคยเบียดเบียนใครไม่เคยทำสงครามศาสนากับใคร นี่คือความวิเศษ ของพวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นชาวพุทธ นะครับ อ่าวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะมา ทำหน้าที่ของชาวพุทธในการสืบพระศาสนาให้ยืนยาวต่อไป นะครับประเพณีการทอดกฐินนี้ ก็เป็นประเพณีหนึ่งซึ่งเราทำมานานแล้วนะครับและจะทำต่อไป นะเป็นการ ที่ทำให้เราส่งเสริมให้มีอายุพระศาสนาจะยืนยาวออกไปนี่เป็นหน้าที่ของเรานะ หน้าที่ชาวพุทธต้องมีหน้าที่หนึ่งคือ สืบพระศาสนา ด้วยการศึกษาธรรมะครับ เราสืบพระศาสนาให้ยืนยาวต่อไปด้วยการศึกษาพระธรรมนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายถ้ามีโอกาสได้ศึกษาธรรมะนะครับก็เร่งได้ศึกษาเถิดครับ เพราะว่าพระไตรปิฎกก็อยู่ไม่นานอีกแล้วอีกหน่อยก็จะไม่มีใครจะเข้าใจแล้วเพราะว่าไม่มีใครสนใจไม่มีใครศึกษาอีกหน่อยก็กลายเป็นของ อะไรสำหรับบูชาอย่างเดียวซึ่งจะไม่ควรเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย ซึ่ง สืบเชื้อสายมาจากชาวมคธ มาจากชาวเมืองสาวัตถีนะครับ มาจากเมืองโกสัมพี เพราะว่าในอดีตเนี่ยเราต้องเป็นพุทธศาสนิกชนมาแล้ว มิฉะนั้นเราจะไม่มีโอกาสจะมารวมกันอย่างนี้ครับ เพราะธรรมทั้งหลายย่อมไหลมาแต่เหตุนี่เนี่ยเป็นตัดนี่เป็นคำสอนของพระผู้มีพระภาคนะครับ ถ้าเราไม่สร้างเหตุไว้เราไม่มาเป็นชาวพุทธอย่างนี้หรอกครับ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายเนี่ยครับมีนามสกุลอะไรก็ต่อท้ายณสาวัตถี หรือณ ณเวสาลีก็ได้ครับแล้วแต่ท่านเลือกนะครับอย่างผมก็พันเอกธงชัยแสงรัตน์เอาณอะไรดีณสาวัตถี เพราะเคยเป็นลูกศิษย์วัดที่วัดพระเชตนาวัดวัดพระเชตวันนะฮะ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายอย่านึกว่าสิ่งนี้ที่ผมพูดนี่เป็นไปไม่ได้นะครับสิ่งนี้เป็นไปได้ครับ ธรรมทั้งหลายย่อมไหลมาแต่เหตุถ้าท่านไม่ได้สร้างเหตุนั้นนะฮะแต่ก่อนนี้ท่านเป็นชาวเมืองสาวัตถี ชาวเมืองเวสาลีชาวเมืองโคสัมพีอะไรนี่นะครับ ท่านเลือกเอาเถอะครับนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผม ขอกล่าวต้อนรับท่านทั้งหลาย ในวันสำคัญในวันช่วยกันสืบประเพณีในการงานทอดกฐินในวันนี้นะครับ และ ประการสุดท้ายอยากจะส่งข่าวให้ท่านทั้งหลายทราบว่า มูลนิธิตามรอยพระบาทพระศาสดาคือที่นี่นะครับ อาคารต่างๆก็สร้างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แต่เรามีวัตถุประสงค์ที่จะทำต่อไปคือ จะทำอย่างไรให้สถานที่นี้ เป็นที่ศึกษาเป็นแหล่งเรียนปริยัติ เรากำลังดำเนินการอยู่ครับ นะครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก นะครับ ตอนนี้ เรามีข่าวดีอย่างครับในสมัยที่ เทคโนโลยีไปไกลเราก็เอาเทคโนโลยีนั้นน่ะ เอามาใช้ในการเผยแพร่ศาสนา นั่นคือเราจัดทำวิทยุ ธรรมะครับ นะที่นี่กำลังจัดทำอยู่เพราะฉะนั้น คำสอนใดคำเทศนาใดของพระที่ สำคัญสำคัญ เราก็จะทำเป็นวิทยุ แล้วก็แจกจ่ายให้ท่านทั้งหลาย ไปเปิดฟัง นะฮะสะดวกสบายมาก นะครับ และ พระที่น่าสนใจองค์หนึ่งก็คือ พระอาจารย์สมบัตินันทิโก ผมได้ทดลองทำเป็นวิทยุแล้วก็แจกจ่ายไปแล้ว ปรากฏว่าเป็นที่นิยม โดยเฉพาะคน ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ เปิดแล้วก็ฟังเลือกฟังได้ พระอาจารย์สมบัติแสดงธรรมอยู่ที่เชียงใหม่สี่ปีครับ เราเรียนกันทุกวันเนี่ยวันละสองชั่วโมงสี่ปีครับ แล้วก็มาแสดงธรรมที่กรุงเทพอีกประมาณครึ่งปี ธรรมะทั้งหมดนั้นได้รวบรวมไว้ในเป็นวิทยุเครื่องหนึ่งผมลืมเอามาก็บางท่านคงได้รับไปบ้างแล้ว นะครับ ถ้าท่านสนใจ แจกฟรีนะครับ ถ้าท่านสนใจ ท่านไปลงชื่อไว้ ที่สำนักงานมูลนิธินี้นะครับ และจะจัดส่งให้ถึงที่อยู่ของท่านได้เลยครับ นะ ขอให้ท่านเขียนรายชื่อแล้วก็ที่อยู่พร้อมทั้งโทรศัพท์นะครับ แล้วผมก็จะเป็นผู้แจกจ่ายให้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอต้อนรับทั้งหลายได้ร่วมกันทำกุศลครั้งใหญ่ครั้งนี้แล้วก็เราจะได้มีโอกาสทำครั้งๆต่อๆไปด้วย ครับครับสวัสดีครับ